พบกับ Mercedes-Benz ซี สี่สิบสาม Coupe AMG รุ่น Facelift นะครับ กับเครื่องยนต์ใหม่ สามร้อยเก้าสิบ แรงม้า ขับเคลื่อนแบบ โฟร์เมติก มาพร้อมกับสีเทาพิเศษ Graphite Grey นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG Package รอบคัน ราคาสุดพิเศษอยู่ที่ สามล้านเก้าหมื่น บาท คันนี้มีอะไรพิเศษที่อยากให้ดูเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ พบกับคันนี้นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสีพิเศษนะครับ เป็นสี Graphite Grey มาในตระกูล ซี สี่สิบสาม Coupe AMG รุ่น Facelift ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าพื้นฐานมาจากตัวบอดี้ของ ซี สองห้าศูนย์ Coupe หรือว่า ซี สองร้อย Coupe รุ่นที่จำหน่ายอยู่ปัจจุบันนะครับ แต่เขาอัปเกรดตัวเครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับ ระบบต่างๆ ให้พิเศษมากยิ่งขึ้น เป็นตัว AMG Performance รถแท้ๆเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ สี่ล้านสองแสนบาท ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นประกอบในประเทศทำให้ราคาเนี่ยลูกค้าในประเทศไทยเนี่ยสามารถจับต้องได้ง่ายขึ้นนะครับ ได้สัมผัสตระกูล AMG เนี่ยในราคาที่ไม่แพงจนเกินไปนั่นเองนะครับ ถ้าเทียบกับค่ายอื่นอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย เอ็ม ห้า เอ็ม สี่ หรือว่าอะไรเนี่ยราคาเนี่ยถ้าเทียบกันน่ะมันจะโดดไปค่อนข้างหลายล้านเลยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับสีพิเศษ Graphite Grey นะครับ นานๆจะมีเข้ามาทีหนึ่งสีจะออกโทนเทาเข้มนะครับ สวยเลย แต่ถ้ามองผ่านๆไกลๆอาจจะมองว่าดูคล้ายๆสีดำนะครับ สวย แล้วก็คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่น Facelift จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเรามาไล่ดูดีกว่านะครับ อย่างแรกของเขาก็คือตัวเครื่องยนต์นะครับ จากเดิมตัว ซี สี่สิบสาม Coupe ที่เปิดตัวในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รุ่นก่อนหน้าจะมีแรงม้าอยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า ตัวนี้รุ่น Facelift เขาอัปเกรดขึ้นมานะครับ เป็นแรงม้าเพิ่มอีก ยี่สิบสาม ตัว ก็เป็นอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดเท่าเดิมนะครับ ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์แบบ ไนน์ จี Tronic นะครับ และระบบขับเคลื่อน โฟร์เมติก เหมือนเดิมหมดเลย แต่อัพแรงม้าเพิ่มขึ้นทำให้การขับขี่ผมว่าสนุกสนานมากยิ่งขึ้น เหยียบปุ๊บมาปั๊บประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวบอดี้รถของเขานะครับ มาไล่ดูไฟหน้าของเขานะครับ จาก แอล อี ดี Intelligent Light System จะเปลี่ยนมาตัวท็อปกว่าเป็น Multi Beam แอล อี ดี นะครับ รุ่นนี้สังเกตได้โคมไฟภายในของเขาจะสวยงามมีการดีไซน์ออกแบบที่ค่อนข้างล้ำยุคนะครับผม ลูกเล่นของเขานะครับ ถ้าเรามองจากด้านนอกเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่าจะมีตัวเลข แปดสิบสี่ แอล อี ดี อยู่ ซึ่งผมบอกว่าไฟหน้าตัวหลักของเขาเนี่ย main main หลักของเขาเนี่ยจะมีไฟ แอล อี ดี มากถึง แปดสิบสี่ ดวง รุ่นนี้นะครับ Multi Beam ใช้ในรุ่นของตัว S-Class รุ่นใหม่นะครับ ซี แอล เอส E-Class เนี่ยก็จะใช้ไฟแบบรุ่นนี้เลย ถือว่ารถ C-Class นะครับในรถไซส์ที่เล็กกว่านะครับก็เป็นค่อนข้างได้เปรียบนะครับคือได้ไฟแบบตัวท็อปมาเลยนะครับแล้วก็กันชนแบบ เอ เอ็ม จี รุ่นใหม่ของเขาในรุ่น Facelift ก็มีการปรับเปลี่ยนตกแต่งให้ดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น สวยงามมากยิ่งขึ้น สังเกตได้จากช่องดักลมด้านซ้ายและขวานะครับจะแตกต่างจากตัวก่อนหน้านะครับก็ดูดุดันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าเขาจะเป็นกระจังหน้าแบบคู่นะครับสี matte อลูมิเนียมนะครับก็ดูสปอร์ตดีนะครับผมสวยงามนะครับการตกแต่งของเขาอ่ะไล่มาดูอีกอย่างหนึ่งของเขาที่เปลี่ยนแปลงในรุ่น Facelift ก็คือล้อแม็กนั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นล้อแม็กลายใหม่ Double Spoke เป็น Bi-Color นะครับและคันนี้ตกแต่งพิเศษนะครับคาลิเปอร์เบรกเป็นแบบพ่นสีแดงพร้อมโลโก้แบบ เอ เอ็ม จี ซึ่งเดิมเขาจะเป็นแบบสีเทานะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนมาอัปเกรดมาให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมดิสเบรกนะครับเป็นแบบเจาะรูเพิ่มความระบายความร้อนนั่นเองนะครับผมไล่มาดูด้านข้างสัญลักษณ์ Bi-Turbo โฟร์เมติก แน่นอนครับบ่งบอกว่าเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบคู่ขับเคลื่อนแบบ โฟร์เมติก ก็คือ สี่ ล้อนั่นเองนะครับคันนี้ยังมาพร้อมกับตัว Night Package นะครับ Night Package คนอาจจะมองว่าเอ๊ะคืออะไรก็คือตัวขอบกระจกทั้งหมดนะครับก็จะเป็นสีแบบ High Gloss Black สีดำเงานั่นเองนะครับตัดกับตัวสีรถถ้าตัวนี้ด้วยตัวรถสีโทนค่อนข้างมืดก็อาจจะมองเห็นไม่ค่อยเด่นชัดแต่ถ้ารถเป็นสีขาวก็จะเห็นเด่นชัดเลยว่านี่คือมาพร้อมกับ Night Package หลังคาของเขาก็ไม่ตัดออปชันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบหลังคา Panoramic Glass Roof เดี๋ยวดูด้านท้ายครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ด้านท้ายถ้ามองผิวเผินก็จะดูเหมือนตัวรุ่นก่อนหน้าเลยนะครับรุ่นก่อน Facelift แต่เรามองดูดีๆจะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือด้านไฟท้ายนะครับการดีไซน์ของไฟท้ายด้วยรูปทรงจะเหมือนเดิมหมด แต่จะเปลี่ยนตัวโคมไฟ แอล อี ดี ภายในให้ดูมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือปลายท่อคู่นะครับข้างละ สอง คู่ตัวนี้จากทรงเดิมที่เป็นทรงเหลี่ยมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเป็นทรงกลมเรียบร้อยนะครับดูสวยงาม diffuser ด้านท้าย และที่สำคัญนะครับรถตระกูล เอ เอ็ม จี ส่วนใหญ่ที่มาจากโรงงาน standard ก็คือจะมีโลโก้ เอ เอ็ม จี ติดมาตรงนี้เลยนะครับและด้านขวามือก็จะเป็นรหัสของตัวถังนั่นเองนะครับจะไม่เหมือนรุ่นปกติที่รหัสตัวถังเนี่ยจะไปอยู่ทางด้านซ้ายนะครับและโลโก้ เอ เอ็ม จี ถ้าเป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Package ก็จะไม่ติดมาด้วย ฝากระโปรงด้านท้ายของ C-Class Coupe นะครับไม่มีปุ่มเปิดเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับตรงนี้ต้องใช้รีโมทหรือว่ากดสั่งจากภายใน หรือว่าใช้ระบบ Hand Free Access ก็คือสามารถเตะเปิดได้เรียบร้อยเลยที่จุสัมภาระด้านหลังก็ค่อนข้างใหญ่นะครับสามารถขนของได้เยอะนะครับโอเคเลยในตระกูลรถสปอร์ตคูเป้นะครับตรงนี้ก็กดปิดเปิดฝาท้ายได้เลยนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ ภายในของรุ่น Facelift นะครับต้องบอกเลยว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ใส่ออปชันมาผมถือว่าโอเคเลย ไล่มาดูเลยนะครับโทนของตัวรุ่น เอ เอ็ม จี ทั้งหมดเนี่ยเบาะภายในจะเป็นสีดำเดินด้ายแดงนะครับแล้วก็สลับกับตัวหนัง Alcantara นะครับช่วยเพิ่มความกระชับเข็มขัดนิรภัยเนี่ยต้องเป็นสีแดงเท่านั้นนะครับตระกูล เอ เอ็ม จี ทั้งหมดนะครับผม รุ่นของ C Coupe นะครับจะมีตัว Belt Feeder นะครับนี่ปกติมันจะเด้งขึ้นมาเลยนะครับทำให้เราเนี่ยคาดเข็มขัดนิรภัยได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็เข็มขัดนิรภัยของตระกูล เอ เอ็ม จี เนี่ยเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามมากๆ แล้วก็รุ่น Facelift มีอะไรเปลี่ยนหลายอย่างนะครับ ถ้าดีไซน์โดยรวมก็จะเป็นเหมือนรุ่นก่อนหน้าเลยนะครับ แต่มีการดีไซน์เปลี่ยนก็คือ อย่างแรกก็คือตัวพวงมาลัยนั่นเองนะครับ จะเป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตรุ่นใหม่ มีโลโก้แบบ เอ เอ็ม จี เหมือนรุ่น ซี แอล เอส ห้าสิบสาม นะครับ ตัวนี้ใช้พวงมาลัยแบบรุ่นใหม่แล้ว ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าตระกูล C เนี่ยถือว่าค่อนข้างเล็กในรุ่นถ้าเทียบกับรุ่นอื่นของตัว Mercedes-Benz นะครับ แต่จะให้พวกพวงมาลัยแบบรุ่นใหม่มารุ่นท็อปๆอย่าง ซี แอล เอส ผมถือว่าโอเค และหน้าปัดของเขาก็จะเป็นหน้าปัดแบบ แอล ซี ดี เรียบร้อยแล้วไม่ใช่แบบอนาล็อกนะครับผม ตรงนี้ก็ถือว่ามีการปรับตั้งค่าหรือว่าใช้งานต่างๆ ดูทันสมัยสวยงามมากยิ่งขึ้นทำให้มันน่าขับรถขึ้นนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับจากเดิมหน้าจอขนาดเล็กนะครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น สิบสองจุดสาม นิ้ว เวลาเราเปิดจอปุ๊บเนี่ยก็จะโชว์โลโก้ เอ เอ็ม จี ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ระบบการใช้งานต่างๆเนี่ยทำได้อย่างค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ลูกเล่นต่างๆทำได้อย่างสวยงามด้วยนะครับ และที่สำคัญเขาใส่ Ambient Light มาให้เรียบร้อยจากเดิม สาม สีเหลืองขาวฟ้า ตอนนี้เปลี่ยนได้ถึง หกสิบสี่ สีเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลกลาง จากเดิมลายเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นลายแบบ Silver Kevlar ซึ่งดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้รถดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไม่มืดจนเกินไปนะครับ ตรงกลางก็เป็นช่องวางแก้วปกตินะครับ ตรงคอนโซลกลางตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมระบบต่างๆของตัวรถนะครับ ปรับตั้งค่าช่วงล่างได้อย่างง่ายดายนะครับ Comfort แบบสปอร์ตหรือว่าปรับ Dynamic Select นะครับ ปรับระบบการขับขี่ก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงก็จะให้เป็นเป็นเครื่องเสียงแบบ Burmester อยู่นะครับ ด้านหลังของตัว C-Class นะครับ สามารถนั่งได้จริงนะครับ แต่อาจจะค่อนข้างไม่กว้างนะครับผมตัวนี้ถ้าเราปรับเบาะด้านหน้ามานะครับ สามารถนั่งข้างหลังได้นะครับ ตัวนี้ก็แต่ถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่นั่งสบายเท่าตัว E Coupe แต่ถือว่ารถ C Coupe เนี่ยก็เป็นรถที่แบบใช้คนถึงสองคนก็ยังโอเคนะครับคันนี้รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นสามพัน กิโล ราคาสุดเร้าใจนะครับ เพียงแค่ สามล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าคุณได้ลองนะครับ จะได้รู้ว่าความสนุกเนี่ยอยู่ในรถคันนี้ครบจบในคันเดียวเลยนะครับ มาที่เบนซ์เคของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ